สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแทนคุณแผ่นดินครับ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคล และกิจกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจในการทำประโยชน์ให้กับสังคมและชุมชนครับ วันนี้ผมเดินทางมาในพื้นที่ของตำบลทุ่งโพอำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีครับ จะมาพูดคุยกับคุณสวงนพกุลครับ ซึ่งคุณสวงเองทำกิจกรรมหลายอย่างนะครับในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกษตรพอเพียงในการที่จะลดการใช้สารเคมีในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็พื้นที่ของชุมชน ที่ในตำบลทุ่งโพแห่งนี้ รวมถึงเรื่องของการบริหารจัดการสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชนด้วยครับ เรามีปัญหามากมายนะครับที่จะพูดคุยกัน รวมถึงแนวความคิดของคุณสวงเองนะครับว่าการจัดการ ในทั้งสองกรณีเป็นอย่างไร รวมถึงสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจในการที่จะเข้ามาดูแลและร่วมพัฒนาชุมชนด้วยครับ สวัสดีครับ คุณสวงครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้
ครับ
ก็แวะเวียนมานะครับในรายการแทนคุณแผ่นดินนะครับ เพราะว่าคุณสวงก็เป็นคนที่มีแนวความคิดในการที่จะตอบแทนคุณแผ่นดิน ด้วยการทำกิจกรรมหลาย
อืมอืม
ๆ อย่าง
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตร
เกษตรพอเพียง
พอเพียง นะครับทำยังไงเกษตรพอเพียงที่คุณสวงพูด
อืมคือเราคิดอยู่เสมอว่าสุขภาพเป็นหลัก ครับนี่เรามองโลกสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วเราจึงหันมาเรื่องของการลดละแล้วก็ค่อยห่างจากสารเคมีไป
ครับ
ครับ
หมายถึงยังไง
เพราะ
หมายถึงว่าเดิมในพื้นที่เนี่ยมีการใช้สารเคมี
มีโอ้โหมีการใช้สารเคมีมากครับ
มันเป็นปกติ ทุกชุมชนก็มี
คือมันเป็นปกติก็ได้มันเหมือนกับว่า เขาไม่รู้จะคิดอะไรอ่ะ
ครับ
ก็โฆษณามั่งประชาสัมพันธ์อะไรไหนมั่งเขาก็เชื่อกันไป
อืม
ทีนี้เราก็มาปักหลักอยู่ที่ว่าเอ้ยมันจะต้องมีของที่มันแก้ไขได้
ครับ
ครับเราก็เลยหาวิธีการใช้พวกสมุนไพรโบราณ
อืม
เขาที่มันอยู่ในชุมชนเนี่ยเอามาหมักเอามาทำมาแก้ไขกัน
คุณสวงมีพื้นที่กี่ไร่
ของผมมีพื้นที่อยู่10 กว่าไร่ 15ไร่
10 กว่าไร่ทำอะไร เดิมทำอะไร
เดิมอยู่ก็ทำพวก สวนข้าวโพด ไร่ข้าวโพดทำสวนปนพวกเนี้ย
อืม ผสมผสานไป
รวมกันไปผสมผสาน
นะครับ แต่หลักๆก็พืชรายปีก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นข้าวโพด
เป็นข้าวโพด
มีอ้อยไหม
อ้อยไม่มีผมไม่ได้ทำ
ไม่มี นะครับ เดิมก็ใช้สารเคมี
ได้สารเคมีเหมือนกัน
แล้วทำไมถึงมาเปลี่ยนต้องเป็น ใช้สมุนไพรมาใช้
คืออย่างนี้ ผมเองไงนะผมไม่ชอบเคมี
ครับ
ครับแล้วก็เป็น เป็นคนต่อต้านเรื่องเคมี
ครับ
ฉะนั้นในชุมชนหรือในกลุ่มงานอื่นที่ก็ไม่เห็นว่าเราเนี่ยไม่ชอบเคมีเขาก็เลยมาพูดคุยด้วยเฮ้ยมีวิธียังไง
อืม
และผมเคยเห็นที่โน่นเห็นที่นี่อะไรเงี้ยเขาก็มาเล่าสู่เราฟัง
ครับ อ้าวใช้สารเคมีมันทำให้พืชผลงอกเงมงอกงามนะครับก็ รวมถึงขายผลผลิตได้
มันก็ไม่เชิงว่ามันจะต้องงอกงามดีตลอดนะ
ครับ
คล้ายๆว่ามันต้องมอง ดูสิ่งแวดล้อมมองดูสุขภาพมองดูคนกินคนใช้
อืม อ่า
เราจะมองว่าคือใครกินก็ช่างมันตายก็ช่างมันให้ของเราดีอันนั้นมันไม่ใช่เรา
อืม อืมอืมเราขายได้ก็หลุดไปไม่ใช่
ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราไม่มีความคิดแบบนั้น
ทำไมคิดทำไมถึงคิดได้
คือ เรามันมีจิตใจไม่เหมือนเขาหรือเปล่าไม่รู้คือเรากินอะไรเราก็ต้องกินที่ของดีๆของบริสุทธิ์ใช่ไหมแต่นี้ถ้าเราทำไม่ดีคือเพื่อให้เราได้ผลประโยชน์อย่างเดียวคนอื่นยังไงช่างมันเนี่ยคือจิตใจเราไม่มีอย่างนั้น
ไม่รู้ ครับ อืม อืมแล้วเราก็ไปขาย อืมเรามองกลับมาว่าถ้าเราไปซื้อเอ๊ะเราก็ใช้สารเคมีแล้วไอ้นี่มันใช้สารเคมีหรือเปล่า
มองกลับมา ใช่ มันก็ใช่เราก็ไม่ไว้ใจไง
อืม ก็เลยคิดว่ามาเริ่มที่ตัวเองก่อน
คือเริ่มที่ตัวเองก่อนว่าเราควรจะ ปลอดสารแน่นอนดีกว่า
ครับเริ่มทำมานานยัง
เริ่มทำมาก็ตั้งแต่ปี38
38
หลายปี
อ่า
ครับ 38
เรื่องพวกนี้ รู้ ได้ความรู้มาจากไหน
ได้ความรู้มาจากไหน คือรู้จริงๆอ่ะมันไม่ค่อยมีอ่ะขั้นแรกเนี่ย
ครับ
เราก็เอาในแนวของพระองค์ท่านมาบอกเศรษฐกิจพอเพียงต้องทำเองใช้เองกินเองเอาตัวนั้นมาเป็นหลัก
อืม ครับ
เสร็จแล้วก็ข้อหาในกลุ่มในเชิงของที่เขาบอกว่าเกษตรปลอดภัยเกษตรปลอดสารนะ
อืม
ต้องทำสมุนไพรเองทำอะไรเองเราก็ค่อย
สิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ ใครมาบอก
ๆสิ่งเหล่านี้คือมันก็มีการ ชักจูงเข้าไปในเครือข่ายของ
ครับเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดเกษตรตำบลอะไรนี้หรือเปล่า
ก็ ใช่ ที่เขา รู้ว่าเราเป็นคนที่ไม่เหมือนใคร
ครับ
ชอบทำแบบนี้
อืม
เขาก็เลยหา ความรู้มาให้เรา
อ๋อฮะฮะ
เขาบอกคุณไปไหมเขาอบรมกันที่โน่นเขาอบรมกันที่นี่
อ๋อ ส่งไปเป็นตัวแทน
เรื่องนี้
อืม
ผมก็ชอบอยู่ผมก็ไป
อืม
ไปเสร็จแล้วก็กลับมาทำแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยมาร่วมกันทำร่วมกันดู
ไปเสร็จได้ความรู้มา
ได้ความรู้
มาลองทำในพื้นที่ของตัวเอง
มาลองทำครับมาลองทำในพื้นที่ของเราเอง
10 กว่าไร่เนี่ย
ครับ
ครับ
พ
เริ่ม
อผมเริ่มทำแบบนี้
ฮะ
ก็มีพวก เขาเรียกอะไรผู้ที่อยากกินของปลอดภัยเนี่ยนะ
อืมปลอดสารพิษ
เข้ามากันครับเข้ามาหาเข้ามากันเยอะแยะเลย
ครับ
ครับมาทำบอกให้ทำพริกหน่อยได้ไหม
อืม
ทำพริกปลอดภัยเนี่ยไม่ต้องใช้สารเคมีเลย
ครับ
เขาจะรับส่งไปเข้ากรุงเทพไปส่งไหนตัวไหนเนี่ย
อืมอืมอืม
ทำพวกข้าวโพดแอ้ข้าวโพดไอ้ฝักอ่อนนะ
ฝักอ่อนอืม
ปลอดภัยทำได้ไหม ทำถั่วฝักยาวทำได้ไหมโอ้มาหากันเยอะแยะเลย
ครับ
ครับช่วงนั้นเราก็ ค้นคว้าเรื่องเนี้ยแล้วก็ได้กลุ่มจากชุมชน
อืม
ทำกันมีบริษัทมาหามีอะไรใช่
ครับก็เริ่มจากตัวเองก่อนแต่พอจะเป็นกลุ่มเนี่ย มันยากนะที่จะไปเปลี่ยนความคิดของคนที่เคยใช้สารเคมีลุงไปบอกเขาว่ายังไงว่าไม่ควรใช้สารเคมีแล้วเลิกเถอะ
มันต้องมีวิธีการ
วิธียังไง
เพราะว่าในชุมชนเราเนี่ย เรานั่งคุยกันบ่อย
อืม
เรามาปรารภมาถึงปัญหาว่าเอ้ยทำยังไงถึงจะเลิกใช้สารเคมีได้เหม็นก็เหม็น
ครับ
มันอันตรายก็อันตรายผักก็เก็บกินไม่ได้
ครับ
ในน้ำก็เอามาล้างหน้าล้างตาก็ไม่ได้
คือตัวเองปลูกยังไม่กล้ากิน
ใช่
อืม
ก็มาปรารภกันอยู่อย่างเงี้ยมัน
ครับ
มีทุนอยู่ในหัวใจอยู่แล้วว่ามีใครมั่ง
ครับ อืมอืม
พอได้โครงการหรือได้ความรู้มาปั๊บเนี่ยมันก็เลยโตง่าย
อืมอืม
ทุกคนก็เลิกทุกคนก็เลิกเอามาหันมาทำตัวนี้กัน
ครับ อืม
เราก็ได้สนับสนุนจากทางสำนักงานเกษตร หาพวกสับปะรด หาความรู้มาให้มาทำ EM มาทำอะไรชีวภาพให้เรา
ครับ
เป็นตัวย่อยสลายมาหมักทำพอด1จากพัฒนากรมพัฒนาที่ดินอะไรพวกนี้
อืมอืม
ทั้งหน่วยงานทั้งธกสทั้งกศนทั้งประชาชุมชนอันเนี้ยก็ไหลเข้ามา
ครับ ไหลเข้ามาก็ไปเป็นตัวแทน
ครับ ก็ผมก็เลยไปเป็นตัวแทนมั่งไปเป็นวิทยากร
ในการอบรม จน
คุยกับเขาเนี่ยก็เลยเนี่ยจนทุกวันมันก็เลย
เป็นพิธีกรเลย
คนรู้จัก
อืมอืม
ถ้าเกษตรอินทรีย์หรือความปลอดภัยก็ต้อง ผู้ใหญ่หวงหมู่14เนี่ย
ครับ
มาดูได้มีก็เลยมีงบประมาณมาให้เราทำเป็นศูนย์เรียนรู้เลยนะอุปกรณ์อะไรต่ออะไรหามาให้เรา
อืม ครับ
นี่คือเกิดจากความตั้งใจเราแล้วก็เกิดจากมองว่า
อืม
คุณค่าของธรรมชาติคุณค่าของคนคนทำคนผลิต
ครับ
เราต้องมองถึงหมดใช่ไหมไม่ใช่ว่าเราเห็นแต่ตังค์เห็นแต่เงินใครกินยังไงก็ช่างมัน
ครับ อืม
อันนั้นความคิดในกลุ่มเราไม่มี
ครับ
มีแต่จะหลีกเลี่ยงช่วยให้ทุกคนเนี่ย ลดจากสารเคมีนะสุขภาพจะได้ดี
ฮะ
อยู่กันไปนานๆหน่อย
ครับ
อันนี้ก็เป็นความคิดของเราที่เราช่วยกันในกลุ่มของเกษตรปลอดภัย
ครับแต่ว่าดัชนีชี้วัดของความสำเร็จเนี่ยในการที่จะให้ความรู้ในการที่จะ
เกษตรอินทรีย์
ลดเลิกการใช้สารเคมีอะไรต่างๆเนี่ย คนที่มาเรียนรู้แล้วเนี่ยเขาไปทำจริงหรือเปล่าอันนี้เราตรวจสอบยังไง
ที่นี่มันเป็นศูนย์เรียนรู้ปีนก็มาหลายๆคน
ครับ
งบประมาณได้จากภาครัฐ
อืม
จัดคมมาอบรม
ก็จากกรมพัฒนาชุมชน
ใช่จากเกษตรและสหกรณ์
เกษตร จังหวัด
ครับอันนี้พวกนี้ก็หางบมาให้เรา จากศูนย์สวพ5ชัยนาท
ครับ
เป็นผู้สนับสนุน
อืม
ครับเนี่ยที่เราโตขึ้นมาได้แล้วก็มีคนรู้จักแล้วก็อุปกรณ์การเงินการทองก็ได้จากกลุ่มต่างๆของรัฐนี่แหละ
ครับ
เข้ามาช่วยมาหนุนนะครับจากเราทำจริง
อืม
เราทำเนี่ยเราก็มีเครือข่าย กันในการที่มาเรียนรู้
ครับ
เอา สมุนไพรไปใช้ เพียตัวโน้นมาใช้ตัวนี้มาหายดีตัวนี้อะไรเงี้ยเราสื่อสารกัน
อ๋อ แลกเปลี่ยนกัน
แลกเปลี่ยนกัน
ข้อมูลกัน
ครับ
นะครับว่าเอาไปทดลองใช้แล้วมันได้ผลไหม
ใช่ใช่
ใช้ครั้งแรกได้ผลพอใช้อีกปีหนึ่งเอาตัวน้ำยาเดิมไปใช้มันไม่ได้ผลต้องเปลี่ยนอีกแล้ว
ไม่ได้ผลต้องเปลี่ยนใช่คือพวกนี้เรียนไม่รู้จบไงผมบอกพวกเกษตรเนี่ยเราเรียนไม่รู้จบเราต้องศึกษาเราต้องค้นคว้าดูอย่างอากาศดูอย่างฝนดูคือมันเปลี่ยนไปหมดแมงมันก็เปลี่ยน
อืม ครับ อืม ครับ
สิ่งแวดล้อมต่างๆมันเปลี่ยนเนี่ยเราก็ต้อง เปลี่ยนกลยุทธ์ไปตลอด
อืมอืม
ในทุกวันนี้เราทำถึงขนาดว่าเราทำข้าวส่งโอท็อป
ครับ
เป็นของโอท็อปของพัฒนาชุมชน
ครับอันนี้ของกลุ่ม
ของกลุ่ม
อืม
นะครับเป็นข้าวปลอดภัยข้าวอินทรีย์ข้าวมะลิแดงข้าวหอมนิลไม่รู้ตอนนี้มันก็เกิดมาในชุมชนครับ
มันเยอะขึ้น ครับมันก็โตขึ้นโตขึ้น
โตขึ้นโตขึ้น
นะครับการความรับผิดชอบก็มากขึ้น
มากขึ้นในเครือข่าย
ครับ คนที่มาเรียนกับลุงสวงเนี่ยนะครับเคยโทรมาถามไหมบอกว่าเนี่ยลุงไปใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยมันไม่ดีเลยมันผิดมันพลาดหรือยังไงอะไรเคยมีไหม
ในเครือข่าย มี นะครับมีเพราะว่าบางทีเขาก็
ครับ
ไม่เข้าใจเลย
ครับ
ไม่เคยแต่ใช้เคมี ทีนี้เอาไอชีวภาพไปใช้เนี่ยมันก็ต้องรู้จักวิธีการ
พอมันทำเกษตรอินทรีย์ทำไม่เป็น
ใช่มันต้องมีขั้นตอนใจเย็นๆไม่เผาฟางหา
ครับ
สมุนไพรที่มาหมักเป็นจุลินทรีย์น้ำสับปะรดหน่อกล้วยอะไรก็ได้ไปทำให้ฟางเปื่อยฟางหมักดอกหญ้าดอกอะไรมันผุมันก็ไม่ขึ้นมันต้องค่อยๆไปนะครับขั้นตอนการใช้น้ำคุมไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้า
ครับ อืม อืมอืม ครับ
นะมันก็ต้องเป็นขั้นตอนไปสมุนไพรที่เราใช้ควรจะฉีดช่วงเช้าช่วงเย็นไม่ต้องไปฉีดไอ้แสงแดดแรงๆใช้ไม่ได้อันนี้มันก็
อืม
ต้องเรียนรู้
ครับ
อย่างนั้นคว้าไปแล้วฉีดเลยมันไม่ได้
ไม่ได้มันต้องมีจังหวะจากโคน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะมีเวลาของมัน
มันต้อง
ครับซึ่ง
แต่นี่
สิ่งที่ลุงเรียนรู้มานี่ก็ได้มาจากภายนอก
ใช่ภายนอก
เป็นคนบอกมาอีกที
บวกกับใจเราอยาก
อืม
จะเรียนรู้ตรงไหนที่เขามีเนี่ยไป
เคยไปบอกเขาแล้วบอกวิธีผิดไปไหมเคยไหมคือเรียนรู้แล้วจำผิดพลาดเคยไหม
ไม่เคยมันไม่ถึงกับผิดพลาด
แล้วบอกเขาไม่เคย
เพียงแต่ว่า
อาจจะขาดตกตกหล่น
ตกหล่นไม่ละเอียดอ่ะเขาก็กลับมาใหม่
ๆอืม ครับ
มันไม่ได้ผลมันเป็นยังไงเขาก็กลับมาใหม่เราก็บอกคุณไปทำยังไงเรา
อืมอืม
ทำตอนไหนฉีดยังไงทำยังไงอันเนี้ยเขาก็มาเล่าให้สู่เราฟังเราก็บอกชีวภาพเนี่ยมันต้องมีขั้นตอน
ครับ
รู้จักเวลารู้จัก ระบบของมันหน่อย
ครับ
ก็จะได้ผลดีไม่ต้องใช้เคมีครับ
อืมอืม
อันนี้ของเราก็เลยทำเป็น
อย่างถ้าผม เป็นเกษตรกร
ครับ
เคยใช้สารเคมีอยากจะมาเรียนรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์ นะผมมาถามลุงสวงผมต้องใช้เวลาเรียนเพื่อที่จะทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยกี่ปี
ไม่ถึงปีแล้วครับเพราะเดี๋ยวนี้ปีนึงทำนา2 ครั้ง
ครับ
3 ครั้ง4 ครั้งไม่รู้ว่ามันไหลไม่เหมือนเมื่อก่อนใช่
3 ครั้ง หลายพื้นที่ อ่า
เดี๋ยวนี้ปีเดียวนี่สำเร็จแล้ว
ครับ
เพราะปีแรกไปลองหน่อยอ้ออย่างนี้มันจะเข้าท่าแล้วนะแต่ยังไม่ถึงที่พอรุ่น2ปั๊บเนี่ย
อ่า
จะได้ผลเลย
ครับ
ครับเพราะว่าไอ้พวกนี้เราจะต้องเป็นครูเองเป็นลูกศิษย์เองคือพร้อมเสร็จ
อืมอืม
ไม่ให้ใครมาวิจัยเราหรอกเพราะว่าเขาจะไปรู้ได้ยังไงว่าดินเราอย่างนั้นก็จะมาบอกเราได้ยังไงว่าใส่เท่านี้นะไม่ได้
ครับ อืม
เพราะเรื่องเกษตรเรื่องเกษตรอินทรีย์เรื่องเกษตรปลอดภัยเรื่องของชีวภาพเนี่ยดินมันเสื่อมแล้ว
ครับ
เขาบอกว่าคุณต้องใส่ปุ๋ยขนาดนี้นะมันไม่ได้แล้วเพราะว่าเกิดดินดีเฟ้อเกินไปไอ้ดินแย่ก็ไม่พออีก
อืมอืม
ฉะนั้นเราต้องทดสอบของเราเอง
ครับ
ว่ารุ่นนี้นะเราใส่มูลสัตว์ขี้วัวขี้ควายไปขนาดนี้นะใช้ชีวภาพฉีดขนาดนี้นะโอเควัดได้เลยรุ่นนี้เดี๋ยวรุ่นต่อไปปั๊บพัวเลย
อืม อืมอืม
ได้มาตรฐานได้ฉะนั้นต้อง
ก็จะได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น
ใช่ต้องคิดเองทำเองวิจัยเอง
อืมอืม
จึงจะอยู่ได้
แล้วเคยมีไหมคนที่เคยทำเกษตรอินทรีย์ไม่ทันใจผลผลิต ไม่ได้ตามที่ใจคิด เอาปุ๋ย เคมีใส่ไปเลยอย่างเงี้ยมีไหม
มี คนบางเขาก็ใจร้อน
อืม
คือก็บวกนะพวกนี้มันต้องมีบวกความสิ่งแวดล้อม
ครับ
เช่น เป็นหนี้สหกรณ์หนี้ธกสหนี้กองทุนหมู่บ้านไม่รู้คือมันเร่งเรา
อืม
ถ้าเกิดว่านี่มันช้า
ครับ
เดี๋ยวไม่พอใช้หนี้เดี๋ยวไม่พอส่งลูกไม่พอส่งรถอะไรพวกนี้
ครับ
เขาก็เลยต้องหาตัวอื่นมาบวก เพราะเขาคิดเป็นเงินเป็นหลักเขาไม่ได้ถึงความปลอดภัย
อืม
แต่คนที่สำเร็จได้เขาคิดถึงความปลอดภัยคิดถึงความยั่งยืนคิดถึง
ครับ
สุขภาพ
ครับ
อันนั้นไปได้เรื่อย แต่คนที่ยังมีภาระหนี้สินมี
อืม
คือไงต้องให้ได้
ครับ
ยังไงก็ถ้าเคมีมันแน่นอนกว่าเขาก็ซัดเคมีเนี่ยคือพวกนี้เขาก็ต้องค่อยๆ
อืม ครับ
ครับต้องค่อยๆไป
ในพื้นที่เนี่ยตอนนี้เนี่ยมีคนที่มาร่วมกับ ลุงสวงเนี่ย มากมายขนาดไหนเกษตรกร
ของเรานี่ก็เครือข่ายเรามีทั้งจังหวัด
ทั้งจังหวัดเลย
ครับทั้งจังหวัดนะตอนนี้เพราะว่า
ครับ
เปิดเรียนอบรมคนเข้ามาศึกษาอบรมนี่ทุกตำบลในชุมชนเราเนี่ย
ครับ
ทุกตำบลแล้วก็ได้งบประมาณจากรัฐ ของกสเกษตรและสหกรณ์เนี่ย เข้ามาสนับสนุนอบรมเรื่องของอุปกรณ์
ฮะ
ครับแล้วก็ผมก็เป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็เป็นวิทยากรในชุมชนของเครือข่ายเกษตรยั่งยืนของจังหวัดอุทัยธานีนี่ด้วย
ครับ
นะครับอันนี้เราก็ขอบคุณทางเจ้าของเงิน
อืมอืม
เจ้าของรายการต่างๆที่เผยแพร่
ครับ
นะครับ เพราะว่าเราทำงานทุกวันเนี่ยเพื่อสังคมเพื่อชุมชนเพื่อสิ่งแวดล้อม เราก็อยากอยู่นานเนาะเราก็อยากดูโลกไปนานๆนะครับก็อยากให้ชุมชนอื่นหรือว่าบุคคลอื่นเนี่ยเขาก็มีสุขภาพดีแข็งแรง
ครับ อืมอืม ครับสรุปแล้วเนี่ยในพื้นที่ของตำบลทุ่งโพเนี่ย ปลอดสารพิษหรือยัง
ของเราตำบลทุ่งโพเนี่ย
ทั้งหมดหรือยัง100%หรือยัง
มันก็ไม่ถึงกับ 100%
ครับ
นะครับแต่ของในตำบลทุ่งโพเราเนี่ยปลอดสารเรียกว่าอยู่ในขั้นที่ แนวหน้าแหละ
แนวหน้า
นะครับของตำบลทุ่งโพเราได้ตำบลสุขภาวะตำบลที่มีสุขภาพดี
อ๋อต้องเป็นตำบลสุขภาพดี
ครับ
ก็คือมาจากการปลูกพืชปลอดสารพิษ
ครับปลูกพืชสารพิษไม่ใช่สารเคมี
ไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง
ใช่
อืม
วิธีการลดละเลิกเนี่ยของเราจะเป็นขั้นตอนไป
ครับ
ของเรา
ใช้เวลานานไหมกว่าจะเขาเรียกไงเปลี่ยนแปลงความคิดของชาวบ้านในการที่จะลด ใช้นานไหม
ทำนานเพราะผมเองก็ผมเริ่มมาตั้งแต่ก่อนปี 40 ครับทำเรื่องของผักเป็นหลักก่อนอันดับแรกเพราะว่ามีบริษัทอะไรมาให้เราทำ
ครับ อืม ครับ
เสร็จแล้วก็มาหันมาถึงเรื่องนา
อืม
ครับทุกวันนี้อยู่เรื่องนาเพราะเรื่องนาเสร็จ นาทั่วไปข้าวทั่วไปเสร็จมาตอนหลังนี่ก็มาเรื่องของผู้สูงอายุผู้ดูแลสุขภาพ
ครับ อืม
อยากกินข้าวที่มันเขาเรียกอะไรข้าวสี
ครับ
สีดำสีแดง
กล้อง
ข้าวกล้องเราทั้งกลุ่มเราในเครือข่ายเราก็เลยทำตอนนี้ก็เป็นที่รู้จัก
ตอนนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกไปจำหน่าย
ผลิตภัณฑ์ออกไปจำหน่ายทั่วไปแล้ว
ครับใช้แบรนด์ของตำบลทุ่งโพ
ว่าเป็น ครับตำบลทุ่งโพเป็นกลุ่มข้าวของ
อืม
หมู่บ้านชลประทานเนี่ย
ครับกรณีหากไม่มีเอกชนมาสนับสนุนในการที่จะ คอยช่วยเหลือในเรื่องของการรับซื้อพืชผักปลอดสารพิษหรือทางหน่วยงานราชการเนี่ยเข้ามาสนับสนุนในการให้ความรู้ความเข้าใจเนี่ย อันนี้จะทำให้การทำงานของลุงสวงเนี่ย ยากไปไหมยากขึ้นไหม
ไม่ยากหรอกครับ คือเรามองนะองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและคำพูดของท่านมาเป็นหลักอยู่แล้วคือทำที่เราทำไหว
ครับ อืม
เราพอประมาณเอาที่กำลังเราทำได้แต่ถ้ามีตัวหนุนเสริมมัน
ครับ
ก็จะสะดวก
ทำให้เรา
<laughs> ใช่
เดินเร็วขึ้น
ใช่ใช่
อืมอืม
อันนั้นเรามองตัวนี้เป็นหลักเราไม่ใช่ว่า คิดจะใหญ่อย่างเดียวไม่ใช่
อืมอืม
ไม่ใช่
ทุกวันนี้ยังพอเพียง
ยังพอเพียงครับไม่ร่ำรวยพออยู่พอกิน
ไม่ร่ำรวย พออยู่พอกิน
มีอันไหนหิวอันไหนเรามีกินหมดมีกินมีเก็บครบ
มีเก็บ อืม
อันนี้เรามองตัวนี้เป็นหลัก
ทุกวันนี้ก็เดินสายเป็นวิทยากร
เป็นวิทยากรให้ความรู้เป็นศูนย์อบรมอยู่ที่นี่
ครับ อืมอืม
แล้วเครือข่ายเรามีทั้งจังหวัด เครือข่าย